มาที่ตัวอย่างดีๆนะคะของน้องคนนี้กันบ้าง อินฟลูสาวค่ะ พั้นรักแมว คุณผู้ชม ไม่ใช่ว่าวันๆเนี่ยคุณผู้ชมไถๆ TikTok เนี่ยโอ้ยเด็กคนนี้วันๆเอาแต่เล่น TikTok นะบางคนมองอย่างนั้นเล่นโซเชียลเป็นนักเรียนเนี่ยหนังสือหนังหาอ่านบ้างหรือเปล่า
เล่นโซเชียล
น้องพั้นคนนี้เธอเป็นเด็กที่เก่งสวยและหลายคนบอกว่านี่เป็นอินฟลูสาวที่ล่าสุดเนี่ยมีข่าวดีคือเธอสอบติดคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะแล้วไปดูกันหน่อยว่าเทคนิคการเรียนของเธอเนี่ยเป็นยังไงคะ
เอาจริงๆ หนูก็ชอบในด้านการเรียน คือหนูชอบจด ชอบอ่านหนังสือ ชอบอะไรที่แบบว่ากระจุกกระจิกอย่างนี้ หนูก็เลยตั้งใจทำมันให้เต็มที่ แล้วก็พอหนูมีเวลาว่างจากตรงนี้หนูอยากไปทำอะไรที่มันคือสิ่งที่แบบว่าหนูชอบจากตัวตนหนูตั้งแต่เด็กๆ เด็กๆ เล็กๆ ว่าหนูชอบการแสดงออก หนูไม่ได้มองว่ามันเป็นภาระค่ะ มองว่ามันคือการคลายความเครียดของเราอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งการเรียนหนูก็ไม่ได้มองเป็นภาระ ก็มองว่าเป็นหน้าที่ที่เด็กนักเรียนต้องทำอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือทำให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ปรบมือนะปรบมือนะคุณผู้ชมนี่คือ
เออ
mindset ของน้องเนี่ยเราอาจจะเห็นบางทีเนี่ยเราเห็นคนในโลกโซเชียลเราเห็นเขาด้านเดียวเห็นเขาร้องเขาเต้นเขาอะไรแต่น้องเขาพูดเองคือหนูอ่านหนังสือเรียนพอมีเวลาหนูค่อยมาคลายเครียดด้วยการถ่ายคอนเทนต์แบบที่หนูชอบน้องพั้นพันธิตาบุญชวนอายุ สิบแปด ปีนะคะโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมเธอเป็นอินฟลูเอนเซอร์ใน TikTok คนติดตามเนี่ยสองล้านแปดแสนคน
โอ้โฮ
น้องพั้นบอกว่าสอบติดคณะแพทยศาสตร์ม.ขอนแก่นเนี่ยคือทำทุกอย่างให้เต็มที่ทำทุกอย่างให้มันมีความสุขตั้งใจทุกอย่างถึงจะประสบความสำเร็จน้องพั้นมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งคือการวางแผนผ่าน planner จดสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวันจะได้มั่นใจว่ามันจะไม่พลาดไม่หลงลืมในสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะช่วงเตรียมสอบนะคะแล้วถ้าเกิดวันไหนมันเหนื่อยเกินไปก็จะพักผ่อนก่อนพักผ่อนมีแรงก็กลับมาสู้มาลุยอ่านหนังสือต่อน้องพั้นบอกว่าความสำเร็จในวันนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของเด็กอายุ สิบแปด รู้สึกคือทั้งดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองผลลัพธ์จากความพยายามนี่แหละสิ่งสำคัญที่สุดคือเห็นพ่อแม่มีความสุขในวันที่สอบติดคณะแพทยศาสตร์ค่ะ
อยากทำอาชีพที่เหมือนไม่ใช่แค่ทำงานเพื่อได้เงินมา แต่แบบว่าเป็นงานที่เราอยากจะแบบลืมตาตื่นขึ้นมาทำด้วยแบบ passion ว่าวันนี้เราอยากมารักษาคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็เลยคิดว่าเป็นอาชีพที่หนูแบบว่าคิดว่าจะแบบว่ามีแรงตื่นมาทำในทุกๆวัน ไม่ใช่แค่แบบมี passion แค่ช่วงนั้นๆนะคะ ไม่ได้มีแค่ว่าความตั้งใจของแพทย์ แต่มันมีความหวังของทั้งญาติของทั้งผู้ป่วยอะไรที่มีให้กับแพทย์เพราะฉะนั้นหนูเลยรู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่แบบมีคุณค่ามากๆเลยค่ะ
ว่าที่คุณหมอนะคุณผู้ชมส่วนการเป็น TikToker นะก็บอกเป็นความชอบส่วนตัวนะคะชอบทำคอนเทนต์ที่แบบสนุกสนุกให้พลังบวกนะคะแล้วก็วางแผนบอกว่าถ้าสมมุติว่า เข้าเรียนมหาวิทยาลัยมีความรู้ทางการแพทย์เนี่ยเธอก็จะเอาความรู้ต่างๆส่วนนั้นเนี่ยมาลงใน TikTok ของเธอด้วยนะคะก็ไปกดติดตามกันได้ให้กำลังใจน้องพั้นรวมถึงน้องๆอีกหลายคนที่ตอนนี้เป็นช่วงที่แบบบางคนเนี่ยยื่นได้เรียบร้อยแล้วนะยื่นพอร์ตยื่นคะแนน
ค่ะ
ครับ
นะมีที่เรียนแล้วหรือบางคนเนี่ยอยู่ในระหว่างที่แบบต้องซุ่มซ้อมอ่านหนังสือนะก็ส่งกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะคะ
สู้ๆนะคร
ค่ะ
ั บ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ